อ่าสวัสดีค่ะพี่ป .ห้า อ่าวันนี้นะคะครูเอามาอธิบายใบงานเรื่องอ่าการเปรียบเทียบเศษส่วนเนาะก่อนอื่นพี่ๆก่อนจะไปเปรียบเทียบเศษส่วนเนี่ยพี่ๆมารู้จัก เศษส่วนกันก่อนนะ เศษส่วน มันมีอยู่ด้วยกันที่เราเคยรู้จักเนาะมันจะมีอยู่ด้วยกันสามชนิดนะคะอย่างที่หนึ่งก็คือเศษส่วนแท้ นะ เศษส่วนแท้เป็นยังไงลักษณะของเศษส่วนแท้ก็คือ เศษ น้อย กว่าส่วน นะเช่นอะไรเช่นเศษหนึ่งส่วนสองเศษสามส่วนห้านะแบบนี้เราเรียกว่าเศษส่วนแท้ต่อไป เศษส่วนชนิดที่สองก็คือเศษส่วนเกินเนาะ อ่าเศษส่วนเกิน เศษส่วนเกินเป็นยังไงเศษส่วนเกินจะมีตัวเศษ มากกว่า ส่วน นะเศษมากกว่าส่วนเช่นอะไรเช่นเศษสี่ส่วนสามเช่นเศษเจ็ดส่วนห้าอย่างนี้เรียกว่าเศษมากกว่าส่วนต่อไป ชนิดที่สาม นะชนิดที่สามก็คืออะไรอ่ะ ชนิดที่สาม นะคะชนิดที่สามก็คือ จำนวนคละเขียนผิด จำนวนคละ ชนิดที่สามเนาะ จำนวนคละ นะคะจำนวนคละคืออะไรจำนวนคละก็คือเศษส่วนที่เขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนเต็มรวมอยู่กับ เศษและส่วนนะคะเช่น สองเศษสี่ส่วนห้านะจำนวนเต็ม และเศษส่วน แท้ด้วยเออ นะคะแล้วก็สมมุติว่าเป็นอ่ะหกเจ็ด เก้าส่วนสิบเอ็ดอย่างนี้เป็นต้นนะคะอันนี้คือชนิดของเศษส่วนทั้งสามชนิดที่เด็กๆต้องรู้เนาะ ต่อไป มันจะค้างไว้ได้ไหม อ่ะใกล้ๆนี่อ่ะพอได้อ่ะทีนี้เรามาดูการเปรียบเทียบเศษส่วนเนาะเราบอกว่าเวลาเปรียบเทียบเศษส่วนเนี่ยมันมีอยู่สองกรณีด้วยกันนะเปรียบเทียบเศษส่วนมีได้ทั้งหมดสองกรณีกรณีที่หนึ่งก็เหมือนข้อที่หนึ่งเนี้ยคือตัวส่วนมันเป็นไงเท่ากันนะในกรณีที่ตัวส่วนเท่ากันแบบเนี้ยให้เด็กๆไปพิจารณาที่ตัวเศษ เศษไหนมาก มีค่ามากเศษไหนน้อยมีค่าน้อยเด็กๆจะเห็นว่าอย่างข้อที่หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่กับเศษสองส่วนสี่เด็กๆก็ไปดูตัวเศษข้างบนเลย หนึ่งกับสองใครมากล่ะใครน้อยล่ะ อ่าเวลาเราอ่านนะ เราจะอ่านจาก จำนวนที่อยู่ทางซ้ายนะเริ่มต้นจากจำนวนที่อยู่ทางซ้ายไปหาจำนวนที่อยู่ทางขวาเพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะบอกว่า เศษหนึ่งส่วนสี่มันมีค่าน้อยกว่า นะเศษสองส่วนสี่นั่นเองนะคะเศษหนึ่งส่วนสี่มีค่าน้อยกว่าเศษสองส่วนสี่นั่นเองเราอ่านจากซ้ายไปขวานะอย่าลืมอ่ะต่อไปมาดูข้อที่สองนะคะตัวเศษเป็นสองกับสามแน่นอนสองมันน้อยกว่าสามตัวส่วนเท่ากันพิจารณาแล้วเรียบร้อยบอกว่าเศษสองส่วนห้าอ่านจากซ้ายไปขวาเศษสองส่วนห้ามีค่าน้อยกว่าเศษสามส่วนห้า แบบนี้นะคะ เอามาดูอีกสักข้อหนึ่ง ข้อที่หกละกันเนาะข้อที่หกอ่านจากซ้ายไปขวาเช่นเดียวกันสังเกตเห็นว่าตัวส่วนเป็นเลขสิบเอ็ด เมื่อตัวส่วนเป็นเลขสิบเอ็ดไปพิจารณาตัวเศษนะคะเจ็ดกับห้าเศษเจ็ดกับเศษห้าเศษเจ็ดมีค่ามากกว่าเศษห้าดังนั้นเศษเจ็ดส่วนสิบเอ็ดจึงมีค่ามากกว่าเศษห้าส่วนสิบเอ็ดนั่นเอง เนาะ อ่า ต่อไป ด้านล่างมาดูค่ะ ในกรณีนี้ละอ่ามาดูข้อที่สอง ข้อที่สองเป็นยังไง ตัวส่วนไม่เท่ากัน ข้อนี้ตัวส่วนไม่เท่ากัน เติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าเหมือนกันแต่ในกรณีนี้ตัวส่วนไม่เท่ากันเด็กๆดูนะ เก้า กับสาม ตัวส่วนไม่เท่ากันแบบนี้เปรียบเทียบกันไม่ได้ นะคะเปรียบเทียบกันไม่ได้แต่ พี่ๆลองสังเกตตัวเศษเป็นเลขหนึ่งเหมือนกัน ตัวเศษเป็นเลขหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้น ถ้าเจอในกรณีนี้เขาจะบอกว่า ตัวส่วนมากมีค่าน้อยตัวส่วนน้อยมีค่ามากต่างจากข้อเมื่อกี้นะ ข้อเมื่อกี้บอกว่าถ้าตัวส่วนเท่ากัน นะคะถ้าตัวส่วนเท่ากันเศษมากมีค่ามากเศษน้อยมีค่าน้อย แต่ถ้าตัวส่วนไม่เท่ากัน แต่ตัวเศษเท่ากันแบบนี้ ตัวส่วนไม่เท่ากันแต่ตัวเศษเท่ากันแบบนี้เราจะบอกว่า ตัวส่วนมากมีค่าน้อยตัวส่วนน้อยมีค่ามากเพราะฉะนั้นข้อนี้เก้ามันมากกว่าสามตรงกันข้ามค่าของมันจะน้อย ต่อไปดูข้อสองอ่ะคุณครูคะแล้วถ้าเกิดว่าตัวเศษก็ไม่เท่าตัวส่วนก็ไม่เท่าจะทำยังไงให้เด็กๆไปพิจารณาดูว่าตัวส่วนเป็นเลขห้ากับสิบเอ๊ะเราทำห้าให้กลายเป็นสิบได้ไหมทำสิบให้กลายเป็นห้าได้ไหม เออติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ่าทำได้นะแต่เราจะต้องอาศัยวิธีการดำเนินการทางคณิตศาสตร์นั่นก็คือเวลาเราเพิ่มเราก็ต้องเพิ่มในสิ่งที่มันเท่ากันลดก็ต้องลดในสิ่งที่มันเท่ากันทั้งเศษและส่วนในกรณีนี้เราจะทำห้าให้เท่ากับสิบส่วนห้าให้เท่ากับส่วนสิบเราก็ใช้วิธีการคูณ ห้าคูณอะไรได้สิบ ห้าคูณด้วยสองได้สิบ คูณตัวเดียวไม่ได้ต้องคูณทั้งเศษและส่วน สองคูณสองได้เท่าไหร่ ได้สี่ สองคูณห้าได้เท่าไหร่ ได้สิบ เราได้เศษส่วนที่มีค่าเท่ากับเศษสองส่วนห้าก็คือเศษสี่ส่วนสิบ ดังนั้นเราจะนำเศษสี่ส่วนสิบมาเปรียบเทียบกับเศษสามส่วนสิบ ตัวส่วนเท่ากันแล้วเห็นไหมคะ ตัวส่วนเท่ากันแล้วคือส่วนสิบกับส่วนสิบไปพิจารณาตัวเศษ เศษตัวหน้าเป็นเลขสี่ตัวหลังเป็นเลขสามดังนั้นสี่จึงมีค่ามากกว่าสาม เศษสองส่วนห้าจึงมีค่ามากกว่าเศษสามส่วนสิบ ต่อไปดูอีกหนึ่งข้อ ดูอีกหนึ่งข้อนะคะ เศษเจ็ดส่วนเก้ากับเศษสามส่วนสามนะคะ เศษเจ็ดส่วนเก้ากับเศษสามส่วนสามเด็กๆสังเกตเศษส่วนที่ตัวเศษและตัวส่วนเป็นเลขเดียวกันแบบนี้ เขาเรียกว่าเศษและส่วนมีค่าเท่ากัน เศษส่วนนี้จะมีค่า เศษส่วนนี้จะมีค่าเท่ากับหนึ่งนะ เศษส่วนนี้มีค่าเท่ากับหนึ่ง เด็กๆคะหนึ่งนะคะ มีอยู่เต็มๆเลย เศษสามส่วนสามเท่ากับหนึ่งกับเศษเจ็ดส่วนเก้าซึ่งถ้าเราวาดรูปนะ ซึ่งถ้าเราวาดรูปเก้าส่วน อันนี้เท่าไหร่ อ่ะเก้าส่วน เศษเจ็ดส่วนเก้าก็ระบายไปเจ็ดช่องใช่ไหม ใช่ไหมห้าหกเจ็ดอ่ะนี่เศษเจ็ดส่วนเก้ายังไม่เต็มนะ ยังไม่เท่ายังไม่เท่ากับหนึ่งถูกไหมเออ ยังไม่เท่ากับหนึ่งนะ นี่ระบายไป แต่เศษสามส่วนสามในขณะที่รูปเท่ากัน รูปเท่ากัน อันนี้เป็นเศษสามส่วนสามเลย เศษสามส่วนสามเราแบ่งนี้เลยนี่เราแบ่งเป็นสามส่วนเลย เศษสามส่วนสามมีอยู่ทั้งหมดเลยเศษสามส่วนสามคือสี่เหลี่ยมหนึ่งชิ้นเด็กๆดูตามรูปใครมากกว่ากันเออเศษสามส่วนสามนะคะ นี่คือพิจารณาง่ายๆเนาะดังนั้นเศษเจ็ดส่วนเก้าจึงมีค่าน้อยกว่าเศษสามส่วนสามพิจารณาแบบนี้เนาะเอาต่อไปทีนี้ดูข้อสี่คุณครูจะทำให้ดูอีกข้อเดียวนะ เด็กๆดูค่ะตัวส่วนสามสิบกับส่วนสิบห้ามันไม่เท่ากัน เราสามารถทำให้ส่วนสิบห้าเนี่ยมันเท่ากับส่วนสามสิบได้ด้วยการคูณ คูณด้วยอะไรลูก คูณด้วยอะไรคะ คูณด้วยสอง สิบห้า สอง สามสิบนะ ได้เท่ากับด้วยสามสิบก็คูณด้วยสองเหมือนกันที่เลขเก้าก็ต้องคูณด้วยสองเหมือนกันนะเก้าก็ต้องคูณด้วยสองเหมือนกัน คูณเท่ากันคูณในสิ่งที่เท่ากันทั้งเศษและส่วนเก้าคูณสองได้สิบแปดได้เท่ากับเศษสิบแปดส่วนสามสิบกลับมาพิจารณาเศษสิบสองส่วนสามสิบกับเศษสิบแปดส่วนสามสิบใครมากใครน้อยเออเศษสิบสองมากอ่าเศษสิบสองน้อยกว่าเศษสิบแปดส่วนสามสิบนะเหลืออีกสองข้อเด็กๆทำเองได้นะ ต่อไปค่ะ เขียนเศษส่วนสองจำนวนตามเงื่อนไขที่กำหนดให้ เขาบอกว่าให้เขียนจำนวนที่มากกว่าเศษหกส่วนเก้า จำนวนอะไรที่มากกว่าเศษหกส่วนเก้าเรามาดูกันนะเศษหกส่วนเก้า เศษหกส่วนเก้านะ วาดรูปง่ายๆปึ๊บ โอ้ย อ่ะวาดรูปไหมเราจะต้องวาดทั้งหมดกี่รูป หนึ่งรูปจะต้องแบ่งออกเป็นกี่ส่วน อ่าหนึ่งรูปแบ่งออกเป็นเก้าส่วน เก้าส่วน เท่าเท่ากันนะสมมุติว่าเท่า ไม่ต้องสมมุติก็ได้ลบหน่อย เวลาแบ่งเศษส่วนนะเด็กๆนะจะต้องแบ่งให้มันเท่ากัน นะ อยากสมมุติว่าเท่ากันอ่ะ อ่ะสมมุติว่ามันเท่ากันอ่ะนะ ทีนี้เขาบอกว่าจำนวนที่มากกว่าเศษหกส่วนเก้าครูอ้อมจะใช้เศษหกส่วนเก้าด้วยสีแดงสีชมพูเนาะอ่าเศษหกส่วนเก้า เห็นไหม เออเนี่ยเศษหกส่วนเก้าอยู่ตรงเนี้ยนะ โอเคไหมเนี่ยเศษหกส่วนเก้ามันมีจำนวนไหนบ้างอะที่มันจะสามารถทำให้ได้มากกว่าเศษหกส่วนเก้าอะ เดี๋ยวกลับมาใหม่อ่าตรงนี้มันมีจำนวนอะไรไหมอะสองจำนวนที่มันจะต้องมากกว่าเศษหกส่วนเก้าอ่ะ อ่าเด็กๆลองดูพิจารณาวาดรูปก็ได้ระบายสีก็ได้ ถามว่าถ้าครูระบายสีเขียวลงไปแบบนี้นะ อันนี้คือเศษหกส่วนเก้าเท่ากันใช่ปะ แล้วถ้าครูระบายเติมเข้าไปอันนี้จะกลายเป็นอะไรเศษอะไร เศษอะไรเออเศษเจ็ดส่วนเก้ามากกว่าเศษหกส่วนเก้าไหมดูจากรูป มากใช่ไหมเออนะ แล้วจะหาเศษส่วนอะไรอีกอ่ะอ่ะจำนวนแรกเราหาได้แล้วว่าเศษเจ็ดส่วนเก้านะจำนวนที่มากกว่าจำนวนที่สองเด็กๆหาได้ไหมอ่ะที่มากกว่าเศษหกส่วนเก้าอ่ะ เนาะหาต่อเองนะ หาต่อเอง ต่อไปในหลักการเดียวกันจำนวนที่น้อยกว่าเศษสามส่วนห้าก็หาแบบนี้แหละนะมีวิธีการเดียวกันนะนักเรียนวาดรูปขึ้นมาก่อนวาดรูปหนึ่งรูปนะแล้วแบ่ง แบ่งวาดวงกลมก็ได้ อ่าวาดวงกลม แล้วก็จะสมมุติว่ากลมอีกแหละ นะแล้วก็แบ่งเป็นเท่าไหร่ห้าส่วนเนาะหนึ่ง อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าสมมุติว่าแต่ละส่วนเท่ากัน นะแล้วก็ระบายสี ก็คือแรงเงานั่นแหละแรงเงาแสดงว่าสิ่งนี้มันมีอยู่ แรงเงาไว้เท่าไหร่ สามนะมีทั้งหมดมีมีอยู่สามจากทั้งหมดห้าส่วนไง โอเคไหมอันนี้เป็นความรู้ตอนป สี่นะมีอยู่สามจากทั้งหมดห้าแล้วอะไรอ่ะที่มันน้อยกว่าเศษสามส่วนห้า อะไรที่มันน้อยกว่าเศษสามส่วนห้าถ้าคุณครูลบออกเดี๋ยว อ่ะเรามีอยู่สมมุติว่าเรามีอยู่เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เอาใหม่ ลบออกก่อน ลบให้หมดเลย มันตีลังกา อ่ะ สมมติว่าวาดวงกลมใช่ปะ วงกลมหนึ่งวง แบ่งออกเป็นห้าส่วน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้ห้าส่วนแล้ว เหมือนส้ม <laughs> อ่ะ แรงเงา ส่วนที่หนึ่ง นี่คือเศษหนึ่งส่วนเศษหนึ่งส่วนห้า นะ หนึ่งส่วน ต่อไปส่วนที่สอง ก็อีกเศษหนึ่งส่วนห้า เป็นสองส่วนห้าละ อีกหนึ่งส่วน ก็เป็นเศษสามส่วนห้าละ อยากรู้ว่าอะไรที่มันน้อยกว่าเศษสามส่วนห้า ก็ถอยลงไป เหลืออะไร เหลือเศษสองส่วนห้า น้อยกว่าไหม ถ้าเอาสีแดงมาวางคาบกัน เออ มันน้อยกว่านะ เพราะฉะนั้นจำนวนที่น้อยกว่าเศษสามส่วนห้าก็คืออะไร ก็เศษสองส่วนห้านั่นแหละ หาอีกหนึ่งจำนวนหาได้ไหมล่ะ อ่ะ หามานะ ต่อไป จำนวนที่น้อยกว่าเศษเจ็ดส่วนแปด แต่มากกว่าเศษหนึ่งส่วนแปด งงไหม เขาหาจำนวนที่น้อยกว่าเศษเจ็ดส่วนแปด แต่จำนวนที่เอามาน่ะ จะต้องมากกว่าเศษหนึ่งส่วนแปดนะ ไม่งงนะ อ่า ไม่งง โอเค ต่อเลย ต่อไป เรียงลำดับ โอ้ตายแล้ว เรียงลำดับ อันนี้จะทำยังไง เด็กๆสังเกตดูนะ ถ้าเขาให้เรียงลำดับจากน้อยไปมากนะ สังเกตน้อยนะ จากน้อยนะ ไปหามากนะ เด็กๆมาดูตัวส่วนเลย ตัวส่วนไม่เท่ากัน เอาตายแล้วจะทำยังไงดีแล้วทีเนี้ย ตัวส่วนไม่เท่ากัน อันดับแรกเลยค่ะ หนึ่ง ทำส่วน อ่า ทำส่วนให้เท่ากัน ทำยังไง ทำส่วนให้เท่ากัน เรามีเลขอะไรอยู่บ้าง เรามีเลขสิบสอง เรามีเลขอะไร หก เรามีเลขอะไร สาม เอ๊ะ สิบสองนี่ เป็นสิบสองอยู่แล้ว ไม่ต้องไปทำอะไรกับมันละ มันคือสิบสองละ แต่หกเนี่ยมันทำให้เป็นสิบสองทำได้ไหมอ่ะ ทำได้นะ ใช้การคูณได้ใช่ไหม คูณด้วยอะไรลูก คูณด้วยสองไง หกคูณสองเราได้สิบสอง แล้วสามล่ะ ทำให้เป็นสิบสองได้ไหม ทำได้ค่ะครู ทำยังไง ก็คูณด้วยสี่ไง สี่คูณสามได้สิบสอง จำไว้นะ มันคูณด้วยอะไร หกคูณด้วยอะไร หกคูณด้วยสอง สามคูณด้วยอะไร สามคูณด้วยสี่ เห็นไหม เพราะฉะนั้นพอเรากลับไปที่โจทย์ของเราใช่ปะ เมื่อกี้สามเราคูณด้วยอะไรนะ คูณด้วยสี่ เราก็ใส่คูณด้วยสี่ทั้งเศษและส่วน คูณเสร็จแล้วได้เท่าไหร่ลูก ได้เศษแปดส่วนสิบสอง อ่ะ มาแล้วนะ มาละ ส่วนสิบสองมาละ ต่อไปกลับไปดูเลขหก หกมันยังไม่ใช่สิบสองเลย คูณด้วยอะไร กลับไปดูหกคูณสอง เราก็คูณด้วยสองทั้งเศษและส่วนไง สองคูณสามได้เท่าไหร่ ได้หก สองคูณหกได้เท่าไหร่ สิบสอง เป็นไง มาแล้วไง ตัวส่วนเท่ากันหมดเลยเห็นไหม สิบสอง สิบสอง นะ ครูลบตรงนี้ เด็กๆจะได้ไม่งง โอเคไหม พอเป็นสิบสองแล้วได้อะไร ได้อะไร เด็กๆดูในตัวที่เป็นสีชมพูนะที่คุณครูจะไฮไลท์ เห็นไหม อันนี้เราเปลี่ยนแล้วนะ เราเปลี่ยนเป็นตัวส่วนสิบสองเท่ากันแล้วนะ อ่า ตัวที่มันไฮไลท์มานี่เรียงได้ยัง แต่เวลาเราเรียง เราจะเอาเศษแปดส่วนสิบสองมาเรียงไหม ดูก่อน น้อยไปมาก น้อยที่สุดคืออะไร แน่นอน เศษห้าส่วนสิบสอง ตัวต่อไปจากห้าเราเป็นอะไรล่ะ หก แต่เศษหกส่วนสิบสองอ่ะ เดิมอ่ะมันมาจากใคร มาจากเศษสามส่วนหก เราก็ต้องเอาเศษสามส่วนหกมาเขียนนะ เอาเศษหกส่วนสิบสองมาไม่ได้นะ ตัวสุดท้ายแน่นอนเศษแปดส่วนสิบสอง แต่เศษแปดส่วนสิบสองอ่ะมันมาจากเศษสองส่วนสามไง เห็นไหม เสร็จแล้วแค่นี้เอง ไม่ยากเลยเนาะ จบปิ๊ง ต่อไป ข้อสองก็เหมือนกัน เด็กๆดู ข้อสองก็เหมือนกันครูอ้อม ถ้าเกิดเด็กๆดูไม่ทันเด็กๆย้อนคลิปไปดูเอานะ เออ นะ ทีนี้อ่ะก็มาดูข้อนี้ก็เหมือนกัน ตัวส่วนไม่เท่ากันเลยสักตัว ทำยังไงล่ะวะที่นี่ อ่ะ เด็กๆดูตกแล้วแล้ว อ่ะ ยี่สิบ แล้วอะไรครับ สิบ แล้วอะไรครับ ห้า เราต้องการจะทำตัวส่วนให้เป็นอะไร ยี่สิบ สิบเป็นยี่สิบทำยังไง คูณอะไรลูก คูณสอง เออ ต่อไป ห้า เป็นยี่สิบทำยังไง คูณอะไร คูณสี่ ได้เท่าไหร่ ยี่สิบแล้ว เออ ต่อไปก็เอาไปดู ส่วนยี่สิบแล้วไม่ต้องทำอะไร ส่วนห้า ส่วนห้าคูณด้วยอะไร คูณด้วยสี่ คูณด้วยสี่ คูณแล้วได้เท่ากับเท่าไหร่ ใส่เอาลูก ต่อไป ส่วนสิบคูณด้วยอะไร กลับไปดู อ๋อ คูณด้วยสอง คูณสองทั้งเศษและส่วน คูณแล้วได้เท่าไหร่ ใส่เอาลูก ใส่เอา ตัวส่วนเป็นยี่สิบ ตัวส่วนเป็นยี่สิบ อย่าลืม คูณได้เท่าไหร่ เรียงลำดับจากน้อยไปหามาก แต่เวลาเอามาเรียง เด็กๆจะต้องเอาตัวโจทย์นะ ตัวเดิมนะ อย่าเอาตัวที่คูณได้ใหม่มาเรียงนะ ไม่ยาก ไม่ยาก อ่า ต่อไป เรียงจากมากไปน้อย ครูขาเรียงจากมากไปน้อยทำยังไง ทำเหมือนข้อเรียงจากน้อยไปมากแหละลูก เพียงแต่ว่าเราดูจำนวนว่าอันไหนมากก็เอามาก่อน อันไหนน้อยก็ไว้ทีหลัง เก็ตไหม เคลียร์ จบปิ๊งนะคะ ไม่ยากสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ มีข้อสงสัยถามมาในกลุ่มห้องเรียนนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ สู้ๆค่ะ